แรงมาก ชาวเน็ตดราม่าใส่แอฟ ทักษอรจนแฟนๆโต้กลับแทนเจอดราม่าเฉย ไอจีคุณปู่ลุกเป็นไฟ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและดีต่อใจแฟนคลับเมื่อแอฟ ทักษอรน้องปีใหม่ไปทานอาหารร่วมกับครอบครัวของคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์แต่พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณปู่ไพวงษ์ว่ารีบเปิดตัวเกินไปนะ เขาเพิ่งประกาศเลิกอย่างนี้เขาเรียกถีบหัวส่งเลือดเย็นมากนะแอฟ งานนี้หลายคนแห่โต้กลับบอกว่าอะไรของคุณคะเปิดตัวอะไรนี่แม่แอฟเขาพาน้องปีใหม่มาหาคุณปู่เขามาแบบนี้ปกติอยู่แล้วค่ะตอนแมทอยู่แม่แอฟเขาก็มาหาคุณปู่อยู่แล้วแล้วทำไมถึงว่าแม่แอฟเลือดเย็นคะเขาเลิกกันก็ไม่ได้เกี่ยวกับแม่แอฟนี่คะนี่คุณปู่ลงไอจีเองนะคะสติค่ะสติขอให้เปิดใจกว้างๆค่ะการทานข้าวกับลูกหลานถือเป็นเรื่องธรรมดาปกติมากที่ผู้ใหญ่ที่เอ็นดูลูกหลานค่ะเรื่องปกติอยู่แล้วก็เข้าใจว่าคุณแอฟยังวนเวียนอยู่แต่ติดใจนิดนึงชื่นมื่นในวันที่อีกคนโบกมือลาไม่ใจร้ายไปหน่อยหรอมันก็แปลกจริงๆทิ้งช่วงสักนิดน่าจะดีกว่านี้เหมือนทิ่มแทงอีกฝ่ายแล้วต้องอีกกี่ปีคะหลานถึงจะมาหาปู่ได้ตรรกะป่วยนะคะแย่มากความคิด